การเรียนวิชาสังคม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ พาณิชยการและช่างอุตสาหกรรม การเรียนวิชาสังคมศึกษาได้ความรู้อะไรกันบ้าง หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม นักศึกษาสามารถปฏิบัติตนตามบทบาท หน้าที่ กฎหมาย และเรียนรู้การพัฒนาตนเองให้เป็นพลเมืองที่ดี เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมที่มีความแตกต่างหลากหลายได้ วัฒนธรรมไทย นักศึกษาเข้าใจความแตกต่างหลากหลายของวัฒนธรรม สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และมีวิจารณญาณในการเลือกรับวัฒนธรรมสากล ศาสนา นักศึกษามีความเข้าใจถึงที่มาของหลักคำสอนในศาสนา รวมไปถึงวิธีการปฏิบัติตนทางศาสนาที่มีความแตกต่างหลากหลาย ภายในประเทศไทย และสามารถอยู่ร่วมกันท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายทางศาสนาได้ ประวัติศาสตร์ชาติไทย นักศึกษามีความเข้าใจในยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ วิธีการทางประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของชาติไทย วัฒนธรรม ภูมิปัญญา อารยธรรมที่สำคัญของโลก พัฒนาการของมนุษยชาติ รวมไปถึงความสัมพันธ์ของการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในอดีต และผลกระทบที่เกิดขึ้น เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทย เข้าใจความเป็นมา ผลของเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในอดีต และสามารถนำมาปรับปรุงการกระทำของตนที่มีต่อประเทศให้ดียิ่งขึ้นได้